ใครแยกออกบ้างว่าตัวไหนคือกระต่ายตัวจริง ยากมากเลยใช่ไหม เหมือนมากเนาะตัวจริงอะ สังเกตได้ก็ที่จมูกฟุดฟิดฟุดฟิดแบบนี้ไง วันนี้เราอยู่กับศิลปินกระต่ายใยขนแกะ น้องออยค่ะ น้องเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำในสิ่งที่รัก และกลายเป็นอาชีพที่ love เพราะว่ามีกรรมเทพเป็นกระต่ายนี่แหละ
ก็เริ่มต้นจากเราเลี้ยงกระต่ายค่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็อยากได้อยากมีของให้ให้ลูกเราอะค่ะ <laughs> ร้านในไทยก็มีแต่แต่ว่ามีน้อยแล้วก็ไม่ใช่แบบสไตล์ที่เราอยากได้เราอยากได้แบบตัวใหญ่ๆงั้นคงต้องลองทำเองแล้วแหละก็เลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลค่อยๆทำขึ้นมาคนที่รู้จักว่าเราเลี้ยงกระต่ายเขาเห็นผลงานแล้วเขาก็เลยสนใจแล้วก็มาถามว่ารับทำไหมก็เลยแบบรับรับทำไปเลยด้วยค่ะตอน
ลูกน้องออยชื่ออะไรอ่ะสองตัว
ชื่อตุ๋ยกับตอรี่ค่ะ
ไม่ต้องเดาก็รู้ว่ารักตุ๋ยกับตอรี่ขนาดไหนถึงกลายเป็นอาชีพได้ขนาดนี้ ที่สำคัญน้องออยน่าจะเป็นคนแรกในไทยที่ทำกระต่ายจากใยขนแกะหน้าเหมือน copy paste เลยอะ สิ่งที่ยากที่สุดในการทำกระต่ายขนแกะคืออะไรคะ
ต้องเข้าใจ ธรรมชาติของภาพถ่ายกระต่ายค่ะในแต่ละช่วงอายุกระต่ายกระต่ายหน้าตาจะไม่เหมือนกันกระต่ายในความทรงจำของลูกค้าคือภาพที่เขาส่งมาอาจจะเป็นช่วงที่กระต่ายตอนเด็กมันไม่ใช่แบบช่วงอายุสุดท้ายในสิ่งที่เขาจำได้เราก็ต้องแบบคุยกับลูกค้าว่าแบบเป็นยังไงกระต่ายตัวนี้นิสัยยังไงจนแบบเข้าใจว่าอ๋อกระต่ายตัวเนี้ยต้องทำไปในทิศทางไหนต้องใช้การคุยกับลูกค้าเยอะๆค่ะเนี่ยเหมือนเหมือนตัวด้านหลังเนี่ยค่ะ
อือหือ นี่หรอ
เป็นใช่ค่ะเป็นน้องมิกกี้แล้วก็คุณแม่เขาก็เล่าเรื่องคือจริงๆรู้จักกันก่อนที่น้องจะเสียแล้วคุณแม่ก็จองก่อนที่น้องจะเสียอีกแต่แต่ว่าตอนถึงคิวคือน้องเสียไปแล้วก็เลยต้องเข้าใจว่าในมุมมองของแม่แม่มองว่าน้องเป็นกระต่ายที่อ่อนโยนมีแบบสายตาที่แบบละมุนมีแบบมองแล้วต้องอบอุ่นเราก็ต้องแบบทำงานให้มันออกมาได้แบบต้องดูแบบอ่อนหวานแบบมันต้องดูแบบนุ่มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่เคยเลี้ยงสัตว์คงเข้าใจนะว่าสำหรับบางคนพวกเขาเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยง การที่ได้เห็นกระต่ายที่รักอีกครั้งก็เหมือนกับเขาไม่ได้จากเราไปไหน แต่ถ้าตัวเป็นๆมาเจอกับกระต่ายขนแกะล่ะ คงจะต้องเป็นหนังอีกเรื่องแล้วแหละ
ทุกคนเลยที่มาทำอ่ะเขาก็จะแบบเอาไปเป็นตัวแทน บางคนน้องกระต่ายเสีย ก็จะแบบอยากแบบอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งอยากแบบเป็นให้น้องแบบเป็นตัวให้ได้แบบจับน้องได้สัมผัสน้องได้อะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็ไม่สามารถเหมือนกับว่าตัวเขาอยู่ต่างประเทศ แต่ว่ากระต่ายอยู่ที่ไทยแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วคิดถึงลูก ก็เลยอยากแบบทำเป็นตุ๊กตาก็ได้แล้วก็แบบ ให้ไปอยู่กับเขาที่แบบต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
แล้วกระต่ายเขาแบบไม่งงนะเจอเจอคู่แฝด
<laughs>
ตุยอะตุยกับ
เคยค่ะ
ตุยเวอร์ชันสองกับตุยตัวจริงอะแล้วตุยทำไง
<laughs> ก็แบบพยายามแบบดุนผลักบางทีเขาแบบผลักจนตัวนี้แบบล้มนอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ผลักล้ม
<laughs>
สรุปแล้วก็คือเกเร นิดนึง เมื่อกี้เขาเล่ามีบางตัวโดนดูดหัว
ใช่ใช่ค่ะของของลูกค้าลูกค้าเอาไปวางคู่กับกระต่ายเขากระต่ายตัวจริงแบบเหยียบหัวเองนี่เลยค่ะแบบเอามือ
ตัวจริง หยาม
<laughs> นึกว่าจะซึ้งปะโธ่ ในความรู้สึกของเราแค่เห็นว่าทำได้เหมือนก็รู้แล้วว่าไม่ง่ายเลย ยิ่งพอได้คุยก็ได้รู้ว่าแต่ละตัวต้องเกิดจากความรักรอบข้างและความสุขจากความรัก
กระต่ายตัวที่หนึ่งอ่ะกับกระต่ายตัวปัจจุบันอ่ะ
ค่ะ
ถือว่าพัฒนาการเรา เรารู้เลยป่ะว่าเฮ้ยมันแบบเรามีพัฒนาการเหมือนกันนะ
เค้าโครงของกระต่ายจะแบบชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ขนจะเรียงตัวสวยมากขึ้นมันก็แบบเหมือนกับเทคนิคการปัก
อ่าฮะ อ่า
ก็รู้เทคนิคเยอะขึ้นค่ะ
แต่ทั้งหมดเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงวิธีทำที่หนูบอกว่าปักอ่ะคือยังไงคะ
คือการที่เราเอาใช้เข็มกับก้อนขนอะมาทำให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างเกิดขึ้นนะคะ
อ่าฮะ อืม
อันนี้ก็คือปักอันเนี้ยก็คือปัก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 ไปเลยคือปักทั้งตัวจนแบบครบเสร็จทุกอย่างทั้งปักขนปักโครงใยใยขนแกะเขามีแบบเป็นใยเป็นสีเป็นสีเป็นสีมาให้แต่ว่าเวลาจะใช้จริงอะเราต้องเอาใยมาผสมกับใยให้มันได้สีที่ที่ตรงกับ
เหมือนเราผสมสีอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างนี้กี่สีคะสามสีปะ
สีน้ำตาลสีเทาสีขาวสีม่วงสีเขียวค่ะ
ตอนที่น้องออยมาทำอ่ะได้ห้ามเขาไหม ไม่
สนับสนุน
<laughs> ทำไมไม่ห้ามเพราะชอบกระต่ายเหมือนกันอะค่ะ
อ๋อ แฟนท่าทางจะชอบทำงานนี้มากกว่า
เขาเป็นคนชอบทำงานฝีมือเหรอคะ
ใช่ครับแฟนชอบทำงานฝีมือ
มีความสุขไหมคะในสิ่งที่ทำ
มีความสุขมาก คือมีความสุขตั้งแต่ลูกค้าส่งรูปกระต่ายมา แล้วก็แบบ เออตัวนี้น่ารัก คือในในแต่ละตัวที่จะเริ่มทำได้อะก็คือต้องมองรูปจนกว่าเราจะเห็นว่า เฮ้ย เราชอบเรารักตัวนี้นะ ตัวนี้เขาน่ารักตรงนี้ตรงนี้ถึงจะเริ่มทำ ไม่งั้นการทำงานทั้งชิ้นอะจะไม่มีความสุข เพราะว่าเราหาสิ่งที่เราชอบไม่ได้ แต่ว่าออยชอบ กระต่ายทุกตัวอยู่แล้ว เวลาได้รูปมา คือมันแบบแป๊บเดียวก็เลยแบบน่ารักจังเลย แล้วพอทำแล้วก็แบบโอ้น่ารัก <laughs> คุยกับตุ๊กตา
คุยกับเขา แล้วเขาคุยกับน้องออยไหม
ไม่
โอเค
<laughs> ใช่ เขาไม่คุยกับน้องออยหรอก แต่ว่าที่ถามแบบนั้นเนี่ย เพราะรู้ว่าคนทำงานศิลปะเท่านั้นที่จะเข้าใจความรู้สึกนี้ สำหรับใครที่ชอบงานนี้คิวใหม่ขอเป็นปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงชื่นชมคนรุ่นใหม่ทั้งสองคน ส่วนใครที่เลี้ยงกระตุยอยู่ น้องออยผู้เลี้ยงเจ้าตุยได้จนอายุห้าขวบ ฝากเรื่องการดูแลมาด้วยค่ะ
จริงๆกระต่ายก็เหมือนคนหรือเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบมีความรู้สึกเขาต้องการความรักความเอาใจใส่ต้องการเวลาจากเจ้าของเหมือนกัน คือถ้าสมมติว่าเราสามารถให้เขาได้ในจุดนี้คือคิดว่าเขาน่าจะสามารถอยู่กับเราได้นานๆนะคะ
อืม
รวมกับถึงการมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารที่มันพอดีกับเขาอะค่ะ ก็จะทำให้เขาน่าจะอายุยืนด้วยไปกับเรา คนที่เลี้ยงกระต่ายควรจะมีการสังเกตดีกว่าการเลี้ยงสัตว์อื่น เพราะว่ากระต่ายอะเขาจะไม่ค่อยแสดงอาการ
ทำอะไรด้วยรักจริง สิ่งนั้นเติบโตงดงามได้เสมอ สุขแบบไทยใจพอเพียง พักกันสักครู่